วันนี้เจเรฮาวทูจะมาตอบคำถามกับคำถามที่ว่าปูนหนึ่งคิวใช้ได้กี่ตารางเมตร แต่ว่าปิ้นอะเคยทำไปตั้งหลายรอบแล้วนะ แต่ว่ามันคงผิดที่ปิ้นแหละ ปิ้นอาจจะสอนไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร เอาใหม่ เรามายกตัวอย่างกันเนาะ เวลาหาปริมาตรอะเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาหาปริมาตรอะมันจะใช้สูตรว่ากว้างคูณยาวแล้วก็คูณสูงหรือคูณลึก ดังนั้นเวลาถามปิ้นเข้ามาว่าปูนหนึ่งคิวอะจะใช้ได้กี่ตารางเมตรอะเราต้องเอาความลึกหรือความสูงอะมาเป็นตัวกำหนดให้ปิ้นด้วย ปิ้นถึงจะคิดได้ว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่ตารางเมตร หรือใช้ทั้งหมดกี่คิวในพื้นที่ที่ถามกันเข้ามา มาสมมติเรามายกตัวอย่างกัน สมมติปิ้นมีพื้นที่เท่ากันเลยนะ ก็คือกว้างหนึ่งเมตร ยาวหนึ่งเมตร แล้วก็เทลงไปอะลึกหนึ่งเมตร อันนี้ใช้ปูนหนึ่งคิว เพราะเอากว้างก็คือหนึ่ง ยาวคือหนึ่ง แล้วก็ลึกด้วยหนึ่ง ก็เท่ากับเอาหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งอันนี้ใช้ปูนหนึ่งคิว แต่ถ้าในพื้นที่เดียวกันเลยนะหนึ่งเมตร คูณด้วยยาวหนึ่งอีกหนึ่งเมตร แล้วก็ลึกแค่ห้าสิบเซน ศูนย์จุดห้า แปลว่าอันเนี้ยปินจะใช้ปูนแค่ครึ่งคิวคือ ศูนย์จุดห้า แปลว่าถ้าลึกแค่ ศูนย์จุดห้า ปินต้องเทยังไง ก็คือปินจะได้เทได้เท่ากับสองตารางเมตร เพราะว่ามันจะเป็นสอง สอง ยาวสอง กว้างหนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดห้า พอลึก ศูนย์จุดห้า เท่ากับหนึ่ง เห็นปะหนึ่งคิวในความลึก ศูนย์จุดห้า จะได้เท่ากับสองตารางเมตร แต่ถ้าในความลึกหนึ่งเมตรอ่ะ จะได้เท่ากับหนึ่งตารางเมตร เห็นความแตกต่างกันไหม ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกปินได้นะ เดี๋ยวปินมาตอบให้ใหม่เนาะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ปินด้วยนะคะ ปินไปก่อนนะ บ๊ายบาย